EP นี้นะคะไม่มีนักร้องมาร้องเพลง ไม่มีคณะกรรมการ EP นี้เป็นการประลองเพลงรักที่พี่เหว่งเคยเขียนไว้สมัยมีความรักเยาวรุ่นนะคะ
อันนี้นี่เป็นเพลงแรกเลยนะเป็นที่ดูเป็นเพลงที่สุดแต่งตอนอายุ19เพลงนี้มันถูกแต่งจากความรู้สึกณขณะนั้น มันเป็นเพื่อนกันแล้วผู้หญิงไม่สนใจแล้วเรารู้สึกว่าเราทำให้เขาเนี่ยทุกอย่างที่เราพยายามทำดีๆอ่ะหลายๆอย่างอ่ะเขารำคาญเราเพราะเราจีบผู้หญิงไม่เป็น สิ่งที่เราทำเรารู้สึกว่ามันเฟลทุกอย่างนั่นแหละแล้วเขาก็มีแฟนอยู่แล้วด้วยนะตอนนั้นนะเรียบเรียงใหม่หรืออะไรยังไงก็ได้ไม่ต้องร่วมสมัยก็ได้ แต่ดึง feeling ออกมา
สวัสดีทุกคนกันนะครับนะฮะสวัสดี แฟนน้าหนวดทุกคนเลยนะครับก็อย่างที่เห็นไปแต่ต้นคลิปนะครับผมได้ภารกิจมาจากสงปองประลองเพลงนะฮะคือเป็นโจทย์วันนี้คือเป็นเพลงตำนานรักของแปะเหว่งนะครับแกเคยแต่งเพลงไว้นานแล้วนะครับผมแล้วก็เราต้องมาทำในสไตล์ของเรานะฮะซึ่งคือผมอะตอนที่ พี่เหว่งเขาอธิบายเรื่องของเขาอะผมดันไปติดใจอยู่เรื่อง หนึ่งตรงที่เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคือที่ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่สนใจพี่เหว่งเพราะว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันผิดที่เขามันผิดที่พี่เหว่งไม่รู้มากกว่าอะไรเงี้ยผมได้ไปติดประโยคนี้นะครับผมฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาขยับ ฮุกเดิมของพี่เหว่งเนี่ยให้เป็นพลีแล้วเราจะเขียนฮุกใหม่ขึ้นมา1ฮุกนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไป เพลงเดิมของพี่เหว่งก็จะประมาณนี้นะครับ ไปฟังกันดู
ที่ฉันทำให้เธอรำคาญ ที่ฉันตามติดเธอเกินไป ที่ทำให้เธอ อึดอัดหัวใจ ฉันขออภัยฉันขอโทษเธอ
ทีนี้เนื้อของพี่เบ่งเนี่ยครับ เนื้อเพลงของพี่เบ่งก็สไตล์แบบ 90 90 หน่อย นะครับโอเคก็คือผมจะเอาเนื้อเพลงพี่เบ่งนะฮะคือยังมีนิ่งเดิมอยู่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเติมฮุกเข้ามาให้ชี้ชัดไปที่เรื่องที่ผมติดใจนะฮะอันนี้คือเป็นรสนิยมส่วนตัวนะผมไม่รู้หรอกว่าพี่เบ่งจะเลือกเพลงไหนหรือว่าอะไรยังไงนะฮะแต่ว่า อยากทำอย่างนี้ให้พี่เบ่งนะครับ คำบางคำ ที่ฉันพูดมันออกมา ดูเหมือนว่าเธอกำลังอึดอัด อัดอัด ใจ ทุก ในส่วนของเพลงนะครับ ผมใช้โปรแกรมทำเพลงผมคือ Logic นะครับพอผมเปิดโปรเจกต์มาแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำนะพอเราได้เนื้อเพลงแล้วได้คอร์ดแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปอัดกีตาร์โปร่งไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็อัดร้องไว้นะครับเพื่อจะได้แบ่งท่อนกันให้ถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับ ไป เสร็จพอผมได้แล้วนะครับผมก็จะลูปกองไปก่อนแล้วกันนะครับ พอผมลูปกองเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะมาแก้ไขตามท่อนส่งต่างๆนะครับเสร็จปุ๊บ โอเคฮะทีนี้สำหรับตัวผมเองเนี่ย
ถ้าทำให้เธอรำคาญก็เข้าใจ
ผมว่ามันขาดเสียงแพดเสียงแพดคือเสียงรองพื้นนะครับผมเสียงรองพื้นอย่างเช่น เสียงพวกนี้ เดี๋ยวเราจะเอาเสียงนี้เข้าไปใส่แล้วเราก็จะเติมเปียโนแล้วก็กีตาร์ไฟฟ้าเข้าไปนะฮะ
มันก็ยังรู้ว่าเธอไม่มีใคร คนที่ ของเธอจริงๆฉันมันคน จริงใจ
ถ้าเดี๋ยวตอนเต็มเพลงแล้วเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปฟังเพลงกันท้ายคลิปเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้าหนวดด้วยนะครับผมนะฮะช่วงนี้ตึงๆนะฮะช่วงนี้ดูเงียบเหงานะครับผม แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักดนตรีและเพื่อนร่วมอาชีพผมด้วยทุกท่านเลยนะครับทั้งคนกลางคืนด้วยนะครับผมก็ พูดได้ไม่เต็มปากจริงๆว่าเราจะผ่านไปได้ยังไงนะฮะแต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้นะครับผมทุกท่านนะฮะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเรากำลังเดินทางสู่ 250,000 Subscribe นะครับนะฮะไปฟังเพลงท้ายคลิปกันครับแล้วก็ไปดูว่าพี่เหว่งเลือกเพลงของใครระหว่างของผมกับพี่ปองนะฮะก็ไปดูที่ช่องป๊อปไม้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนเพลงของผมเนี่ยเป็นยังไงนะฮะไปฟังเพลงท้ายคลิปกันเลยครับ
คำบางคำ ที่ฉันพูดมันออกมา ดูเหมือนว่าเธอกำลังอึดอัด ใจ ทุกสิ่งที่ฉันแสดงแกล้งทำออกไป มันกลับเลวร้ายในสายตาของเธอ เธอทำให้เธอรำคาญก็เข้าใจ ก็คนมันรักจึงตามติดเธอมากไป ที่มาในวันนี้ฉันอยากจะขอโทษเธอจะได้ไหม แต่คนอย่างฉันมันทำให้เธออึดอัดในใจก็มันเพิ่งรู้ว่าเธอนั้นมี ใคร คนที่เป็น เจ้าของหัวใจ ของเธอจริงๆฉันมันคนไม่เจียมใจ ดันไป รักจนทำให้เธอลำบากใจ ต้องขออภัยจริงๆ หากใครเห็น ที่ฉันนั้นคิดกับเธอ มันมากไปเกินกว่าเพื่อนกัน อาจมีปัญหา ระหว่างเธอและเขาเรื่องความสัมพันธ์คงมีแต่ฉัน ที่มันไม่รู้ เธอทำให้เธอรำคาญก็เข้าใจ ก็คนมันรักจึงตามติดเธอมากไป ที่มาในวันนี้ฉันอยากจะขอโทษเธอจะได้ไหม แต่คนอย่างฉันมันทำให้เธออึดอัดในใจก็มันเพิ่งรู้ว่าเธอนั้นมี ใคร คนที่เป็น เจ้าของหัวใจ ของเธอจริงๆฉันมันคนไม่เจียมใจ ดันไป รักจนทำให้เธอลำบากใจ ต้องขออภัยจริงๆ ก็มันเพิ่งรู้ว่า เธอนั้นมีใคร คนที่เป็น เจ้าของหัวใจ ของเธอจริงๆฉัน มันคนไม่เจียมใจ เดินไป รอจนทำให้เธอลำบากใจ ต้องขออภัยจริงๆ ก็มันเพิ่งรู้ว่าเธอนั้นมี ใคร คนที่เป็น เจ้า